สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำลูกชิ้นปลาผัดผงกะหรี่กันนะครับ ไม่มีปูหมึกกุ้ง มีลูกชิ้นปลาราคาถูกก็อร่อยได้ครับ ผัดยังไงให้น่ากิน บอกเลยว่าง่ายมากครับ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ ส่วนผสมก็จะมี ลูกชิ้นปลา ไข่ไก่ครับหอมหัวใหญ่พริกจินดาซอยครับ หรือจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับ กระเทียมสับ ต้นหอม ขึ้นฉ่ายครับ นมข้นจืด ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผงกะหรี่ พริกไทยป่น น้ำตาลทราย น้ำพริกเผาครับ ในส่วนนมข้นจืดถ้าไม่มีก็ใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เป็นกะทิก็ได้ครับ เรามาเริ่มที่ผสมเครื่องปรุงไว้รอเลยนะครับ ใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ซอสหอยนางรมครับ น้ำตาลทรายนิดหนึ่งครับ ไม่ต้องเยอะ เพราะว่ามันจะหวานจากนมอยู่แล้วนะครับ จากหอมใหญ่นะครับ พริกไทยป่นครับ ผงกะหรี่ครับ ผงกะหรี่นี่ใส่ไปสักครึ่งก่อนนะครับ เหลือไว้นิดหนึ่งครับ เหลือไว้ใส่ตอนผัด คนให้เข้ากันก่อนนะครับ ผงกะหรี่นี่จะใส่มากใส่น้อยก็ตามชอบเลยนะครับ ส่วนไข่นะครับ เราก็ตีก่อนครับ ตีเหมือนเจียวนะครับ แล้วก็ผสมลงไปเลยครับ คนให้เข้ากันนะครับ ตามด้วยนมเลยครับ นมข้นจืดนะครับ ถ้าไม่ใช้นมข้นจืดก็ใช้เป็นกะทิได้นะครับ หรือว่าไม่ใช้เป็นกะทิก็ใช้เป็นน้ำเปล่าเลยครับ ง่ายมากนะครับ ครับ เราคนทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็พักรอไว้ครับ ลูกชิ้นปลานี่เราจะนำมาทอดให้พอหอมนะครับ ไม่ได้ทอดนานนะครับ เพราะว่า กลิ่นของลูกชิ้นปลาเนี่ยครับ บางคนก็ไม่ชอบนะครับ มันเป็นกลิ่นคาวครับ ถ้าเรานำมาทอดก่อนแล้วเวลาเราไปผัดแล้วมันจะกลิ่นมันจะหมดไปนะครับ ให้เราทอดด้วยไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับ พอน้ำมันเราร้อนจัดเราก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปเลยครับ พอเราทอดมันก็จะพองๆขึ้นมาประมาณนี้ครับ พอเราได้กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นคาวมันหายนะครับ ประมาณนี้ครับพอลูกพองขึ้นมาแบบนี้ก็ตักพักได้เลยครับ ทอดลูกชิ้นเสร็จแล้วเราก็จะมาผัดกันเลยนะครับให้เราเทน้ำมันออกเหลือน้ำมันไว้หน่อยหนึ่งนะครับใส่กระเทียมสับลงไปเลยครับ เจียวกระเทียมให้พอมีกลิ่นหอมนะครับ เมนูนี้ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงได้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับผัดแป๊บเดียวครับ ลูกชิ้นเราก็ทอดแล้ว ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะครับ เราผัดให้หอมมัน มีน้ำหอมออกมาน้ำหวานออกมานะครับ พอหอมหัวใหญ่เรานิ่มแล้วก็ใส่ลูกชิ้นเลยครับ ขั้นตอนนี้ให้เราใส่ผงกะหรี่ที่เหลือลงไปเลยนะครับ ที่เราเหลือไว้ตะกี้นะครับ เพิ่มความหอมนะครับ พอได้กลิ่นหอมผงกะหรี่นะครับพอเราผัดไปครับเราก็จะเติมน้ำเลยนะครับ น้ำเครื่องปรุงที่เราผสมไว้นะครับ เติมเลยครับ พริกชี้ฟ้าก็ใส่ไปเลยนะครับ ผมใช้เป็นพริกจินดาครับวันนี้ แดงจินดาครับ จะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับถ้าอย่างนี้ผมต้องการความเผ็ดนิดนึงครับ แล้วก็เราก็คนรอให้ไข่มันเซ็ตตัวนะครับ นี่ผมจะเติมน้ำหน่อยนะครับเพราะว่าผมต้องการน้ำคลุกคลิกนะครับ พอไข่เราข้นๆประมาณนี้ครับ เราก็ใส่ผักเลยนะครับ ต้นหอมครับขึ้นช่ายครับ ครับ ไฟแรงนะครับ ครับประมาณนี้ครับ เป็นอันว่าเสร็จเลยครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ ลูกชิ้นปลาผัดผงกะหรี่ครับ น่ากินมากครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ ผัดร้อน สีสันน่าทานมากครับ จานใหญ่ๆอีกแล้ววันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลูกชิ้นปลาผัดผงกะหรี่ครับ น่าทานมากครับร้อนๆ มาครับเพื่อนๆทุกคนครับมาทานด้วยกันครับ ลูกชิ้นปลาผัดผงกะหรี่ครับวันนี้ไม่มีช่วงทานข้าวนะครับ คุณภรรยาไปต่างจังหวัดอีกแล้วครับวันนี้ ทานด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ